สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับรายการโดยความร่วมมือครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับทุกคนมีหน้าที่นะครับไม่ว่าจะการประกอบวิชาชีพใดๆก็ตามครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่จะทำให้การประกอบวิชาชีพของเรานั้นประสบความสำเร็จได้นั่นคือความตั้งใจและเราจะได้ผลกำไรจากวิชาชีพของเราได้อย่างไรมีอีกส่วนนึงครับนั่นก็คือเรื่องของการทำอาชีพบนพื้นฐานของคำว่าจิตอาสาครับและการเป็นจิตอาสานั้นก็ถือได้ว่าจะช่วยพัฒนาปรับปรุงให้วิชาชีพของเรานะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับวันนี้พูดถึงเรื่องของการสร้างคนครับเป็นสิ่งสำคัญยิ่งครับนอกเหนือจากเรื่องของวิชาความรู้ในการสร้างคนให้เติบโตขึ้นมาเป็นพลเมืองคนดีของประเทศชาติบ้านเมืองแล้วในความเป็นจิตอาสาของคนที่เรียกได้ว่าเป็นครูเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆไปถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญครับที่จะทำให้การเติบโตการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นเกิดขึ้นกับบุคลากรของเราในอนาคตนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันกับทางด้านของอาจารย์เจษฎาตั้งมงคลสุขครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับก็พูดถึงเรื่องของความมีคุณธรรมนะครับอาจารย์แล้วก็อย่างอาจารย์เองก็ในแง่มุมของการที่เรามีวิชาชีพในการที่
ครับ ครับ
อบรมเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆให้กับลูกศิษย์นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอยากถามเบื้องต้นเลยฮะว่าในเรื่องของความเป็นจิตอาสานะครับอาจารย์ให้นิยามไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ครับผม จริงๆความเป็นจิตอาสานะครับก็คือ จิตนั่นคือจิตใจใช่ไหมครับอาสาคือการที่เราพร้อมที่จะอาสาช่วยเหลือบุคคลอื่นหรือไม่ว่าจะเป็นในด้านของสิ่งต่างๆที่เราเห็นว่าเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ
ครับ ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยจิตอาสาเนี่ยมันเริ่มต้นจากเรานั่นเองนะครับจิตใจที่พร้อมที่จะช่วยเหลือในทุกๆด้านในทุกๆอย่างนั่นเองครับผม
ครับแล้วก็มุมมองแค่ไม่ใช่เพียงจุดจิตใจในการพร้อมให้ช่วยเหลือแต่ว่ามันต้องเป็นสิ่งนั้นเนี่ยสิ่งที่ช่วยเหลือเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้
ใช่ครับด้วยความรู้ความสามารถของเราหรือถ้าเรามองว่าเราสามารถที่จะเป็นตัวกลางในการสานต่อ
ครับ
ที่จะนำพา ความช่วยเหลือตรงเนี้ยที่ต้องสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือไปสู่ วิธีการแก้ไขปัญหาได้ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆที่เราสามารถช่วยเหลือเขาได้เช่นกันครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับแต่ว่าคำว่าจิตอาสาเนี่ยหมายถึงว่าเราทำด้วยใจจริงๆบางทีอาจจะไม่ได้มีสิ่งตอบแทนด้วยซ้ำไปครับ
ถูกต้อง ใช่ครับใช่
ตรงนี้อยากให้อาจารย์แบบบอกสักนิดนึงครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรกับตัวเราคนหนึ่งนะครับ
จริงๆต้องขออนุญาตเล่าแล้วกันว่า
ครับ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยทำไมเราถึงได้ทำกิจกรรมต่างๆทำโครงการที่เราเรียกว่าจิตอาสา
ครับ
นะครับไม่อยากจะบอกว่า เนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่หลายๆอย่างเนี่ยก็คือเราไปทำจิตอาสานะเราทำจิตอาสานะแต่อยากจะบอกว่าในการความเป็นจิตอาสาเนี่ยเราอยากให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องปก
ครับ
ติในชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าวันนี้เราจะไปทำจิตอาสาแต่ในหมายความว่าในทุกๆวันเนี่ยเราสามารถทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความเป็นจิตอาสาอยู่ในจิตสำนึกของเราไหมอยู่ในการใช้ชีวิตในประจำวันในทุกๆวันของเราให้เป็นสิ่งที่ปกติ
ครับ เหมือนกับว่าเราดำเนินชีวิตอย่างปกติ
ถูกต้องครับผม
ดังลมหายใจของเราเนี่ยแหละทุกวินาทีเราสามารถเป็นจิตอาสาได้
เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เราสามารถทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นได้เราสามารถทำให้พัฒนาประเทศชาติของเราได้นะครับนี่คือเรื่องเล็กๆที่เราสามารถเริ่มต้นจากตัวเราได้เลย
ครับ ครับ ครับแต่แนวคิดแบบนี้ต้องมีการปลูกฝังมาไหมครับอาจารย์
ครับผม ต้องบอกงี้ดีกว่าว่าขอย้อนไปที่ว่า เริ่มต้นของการมีลักษณะนิสัยแบบนี้ว่าเรามาทำจิตอาสาเนี่ยเริ่มต้นจากไหนก็คือย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นนักเรียนนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่ชอบอยากรู้อยากลองไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็ได้เห็นกิจกรรมที่เราได้ไปเรียนรู้มามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเราก็ได้ซึมซับต่างๆนะครับพอขึ้นระดับมหาวิทยาลัยมาเนี่ยเริ่มเห็นได้ชัดว่าคือก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเลยของระดับมหาวิทยาลัยก็ได้เริ่มมีการดำเนินโครงการที่ได้ไปช่วยเหลือบุคคลอื่นอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วก็เป็นชิ้นเป็นอันอย่างนี้ดีกว่านะครับก็
ครับ ครับ ครับ
สักหนึ่งโครงการที่ได้ตั้งใจทำมาเลยเนี่ยก็คือได้ทำโครงการวิศวกรรมอาสาพัฒนาชนบทตอนที่เป็นนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม
ครับ อืม ครับกิจกรรมอะไรบ้างครับที่ลงไปทำ
โครงการวิศวกรรมศาสตร์พัฒนาชนบทเนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยหรือเราเรียกสั้นๆว่าค่ายวิศวพัฒน์นะครับก็เป็นโครงการที่เราจะไปพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับโดยเน้นการมีส่วนร่วมกับชุมชน
ครับ ครับ
โดยใช้หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
อืมเพราะว่า
ตรงนี้ครับ
บางทีถ้าเกิดว่าเป็นนักกิจกรรมนักศึกษาจิตอาสาเนี่ยก็จะมองว่าจะเอาอะไรไปให้เขาแต่ความจริงของเราเนี่ยคือเราก็ต้องมองให้ลึกซึ้งกว่านั้นว่าเขาต้องการอะไรด้วยแล้วไปพัฒนาร่วมกันแบบนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะพูดถึงต่อเลยนะครับโอ้พุชประเด็นมาดีมากเลย
ครับ ครับ
คือหลายอยากจะเป็นกระบอกเสียงเลยเนาะณปัจจุบันเนี่ยการทำจิตอาสาเนี่ยบางคนก็มองว่าเป็นเทรนด์
ครับ
ที่แบบโอ้ยอยากจะทำจิตอาสาจังเลยหรือแม้แต่น้องๆในมหาวิทยาลัยต่างๆจะมีโครงการเยอะมากเลยครับเราเห็นนะครับเราอยากไปทำจิตอาสา
ครับ
อันนี้ชื่นชมมากเลยจากใจแต่ถามว่า
ครับ คือจุดเริ่มต้นคือสิ่งที่ดี
ใช่รู้สึกว่าโอ้ดีใจกับน้องๆดีใจกับคนที่ได้รับประโยชน์
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่อยากจะบอกน้องๆว่าเอ้ยเราลองถอยกลับมาแป๊บหนึ่ง
อืม
เราลองดูซิว่าสิ่งที่เราอยากทำบอกอยากทำจิตอาสาเนี่ยเราอยากไปให้เขาหรือเราอยากจะทำเองหรือสิ่งที่เราอยากไปทำเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริง
อืม <chuckles> ครับ
นะครับจากประสบการณ์เนี่ยเราเห็นหลายๆครั้งเนี่ยนะครับว่าเราอาจจะมีค่ายสร้างไปสร้าง สถานที่หนึ่งอาจจะสร้างห้องสมุด
อืม ครับ
สร้างห้องน้ำนี่คือสิ่งความตั้งใจที่หลายๆคนอยากจะไปทำนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วปี2ปี3ปีต่อมาสิ่งนั้นกลายเป็นอนุสาวรีย์ร้างสิ่งนั้นไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์
อืม อา มีคนดูแลไหม ครับ
นะครับก็เลยถามว่าสิ่งที่เราไปทำให้ด้วยความตั้งใจจริงเนี่ยถ้าเราสามารถไปแก้ไขไปสร้างในสิ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาจริงๆในพื้นที่นั้นๆเนี่ย
ครับ
จะดีกว่าไหม
ครับ
นะครับ
เพราะจุดเนี้ยแหละมันคือว่าที่เราบอกว่าการเป็นจิตอาสาได้อย่างเขาเรียกว่าเป็นการทำจิตอาสาได้อย่างสมเหตุสมผล
ครับ
แล้วก็คุ้มค่ากับความเป็นจิตอาสาจริงๆหมายถึงว่าเราต้องดูที่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้รับว่าเขามีความต้องการตรงกันไหม
ใช่คือประโยชน์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นคือ
ครับ
เราไปทำแล้วเนี่ยเราอยากให้ช่วยแก้ไขปัญหาจริงๆดังนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปทำ
ครับ
ถ้าเราได้สามารถที่จะวิเคราะห์ถึงปัญหานะครับเก็บข้อมูลมีการสะท้อนปัญหาและทำร่วมกันกับบุคคลที่เกิดปัญหาหรือพื้นที่หรือในชุมชนที่เราอยากไปทำนะครับ
ครับ อืม
เราสามารถมีประเด็นปัญหาที่แท้จริงสะท้อนถึงปัญหาจริงๆแล้วค้นพบปัญหาที่แท้จริงต้องบอกแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าชุมชนที่เราจะไปทำนะครับอันนี้พูดถึงแบบถ้าเราไปพัฒนาชุมชนในพื้นที่ห่างไกลที่ผมได้ทำอยู่เนี่ย
ครับ
แน่นอนว่า พี่ๆน้องๆชาวบ้าน
อืม
อยากที่จะร่วมแก้ไขปัญหากับเรา ดังนั้นแล้วเนี่ยสมมุติว่าอย่างโครงการที่เราได้ไปทำนะครับ
ครับ
นะครับก็อย่างโครงการพัฒนาอาสาชนบทเนี่ยได้ไปแก้ปัญหาเราค้นพบปัญหาที่แท้จริงคือในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับ ชาวบ้านที่บริเวณจังหวัดน่านที่เราได้ขึ้นไปเนี่ยขาดแคลนแหล่งน้ำในการเพาะปลูกทำให้เราไม่สามารถที่จะเพาะปลูก
อืม ครับ
พืชในชนิดอื่นๆได้อาจจะต้องปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่ใช้น้ำน้อย
ครับ อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะแก้ไขปัญหาในการนำน้ำไป ให้เขาหรือสร้างแหล่งน้ำนะครับเราได้ไปสร้างฝายนะครับยกระดับน้ำสร้างฝายดักตะกอนแล้วก็มีโครงการพัฒนาอีกหลายปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
นะครับ วันที่เราขึ้นไปนะครับวันที่เราเริ่มดำเนินการโครงการได้ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ได้ไปคุยกับท้องถิ่น พี่ๆน้องๆชาวบ้านอยากที่จะมาช่วยเราทำเพราะเขารู้แล้วว่า
อืม
ทำแล้วเนี่ยได้ช่วยเหลือปัญหาที่แท้จริง
อื ม
แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่า พี่น้อง ที่จังหวัดน่านนะครับได้ช่วยกันดูแลรักษาหลังจากที่ผมเนี่ยได้นำน้องๆนิสิตทุนคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยขึ้นไปดำเนินโครงการหลังจากที่เราลงมาแล้วเนี่ย
ครับ อืม
เกิดการดูแลรักษาต่อนั่นหมายความว่า
อืม
สิ่งที่เราได้ขึ้นไปทำเนี่ยได้มีการใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องมีการดูแลรักษานั่นแหละครับก็คือการมีส่วนร่วมกับชุมชน
ครับ คือนี่คือความสำคัญมากกับคำว่าส่วนร่วมเพราะว่าศาสตร์พระราชาจริงๆเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเกิดการพัฒนาร่วมกันเนี่ยก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ใช่ครับ ถูกต้อง
ในวันนี้เรามองเห็นว่าปัญหาของเขาคืออะไร
ครับ
แต่สำคัญที่สุดเลยที่เราไปช่วยสร้างเราไปช่วยซ่อมเราไปช่วยทำให้มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นมาถ้าไม่มีคนดูแลรักษาที่หลังเนี่ย มันก็เฟลไปมันก็พังไปถูกไหมครับ
ใช่ครับก็จะอยู่แค่นั้นไม่เกิดความยั่งยืนที่เกิดขึ้น
เออ ครับ
จะพูดอย่างนี้
เออๆ อันนี้มันก็คือเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเส้นบางๆเหมือนกันนะครับกับคำว่าจิตอาสาคนที่จะทำให้จิตอาสาเนี่ยเกิดความคุ้มค่าที่สุดในความเป็นตัวเราแล้วเราไปสร้างให้มันเกิดประโยชน์กับคนอื่นเขาเนี่ย
ครับ
ก็หมายถึงว่า เปรียบเทียบก็คือเราก็ต้องมีความรู้สักหน่อยหนึ่งแหละเราก็ต้องมีความสามารถสักหน่อยหนึ่งแหละในเรื่องของหลักการทางความคิดด้วยไม่ใช่แค่เอาความสามารถของเราลงไปทำแต่ว่ามันยั่งยืนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคิด
อา ครับ ครับสิ่งแรกคือเราต้องเกิดการวางแผนอย่างเป็นระบบ
เออ ครับ
นะครับเราจะรู้ว่าจิตอาสาเนี่ยเรามีใจอยากจะทำแต่ถ้าเราทำด้วยหลักการและเหตุผล
อืม ครับ
ที่ ใช้เรียกว่าความรู้ความสามารถที่เรามีนะครับหรือเราอาจจะขอความช่วยเหลือจากหลายๆหน่วยงาน
ครับ
นะครับแล้วเราเป็นสื่อกลางเนี่ย
อืม
ยินดีเลยมันจะทำให้ความ มูลค่าที่เกิดขึ้นนะครับ ความเป็นจิตอาสาเนี่ยทำให้เกิดความยั่งยืนและเกิดผลที่แท้จริง
ครับ
ครับ
ผมมองดูแล้วอย่างโครงการที่อาจารย์ได้ขึ้นไปทำเนี่ยมองดูแล้วคือไม่ใช่เพียงแค่การเข้าไปแก้ไขปัญหา
ครับ
แต่ว่ายังให้ชาวบ้านที่เขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าปัญหาของเขาเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรแต่ยังทำให้เขาเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ด้วยว่า ความร่วมไม้ร่วมมือกันความสามัคคีกันเนี่ยมันจะช่วยทำให้การแก้ไขปัญหาต่างๆที่พอเราไม่อยู่แล้วอะเขาอยู่กันเองเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันคือความยั่งยืนก็คือความสมัครสมานสามัคคี
ครับ ครับจริงๆแล้วถ้าฟังดูเนี่ยเหมือนเราเนี่ย
อืม
ไปทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านที่จังหวัดน่านใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วนะ
ครับ อืม
วันที่ผมได้ขึ้นไปพาน้องๆขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก
อืม
นะครับอย่างเมื่อตอนต้นที่ได้บอกว่าเราได้มีการสร้างคนจริงณตั้งแต่วินาทีนั้นแหละคือการที่ผมรู้สึกว่าผมได้พาน้องๆอีกหลายๆคน
ครับ อืม
ขึ้นไปได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรม
ครับ
การกินอยู่
อืม
หรือแม้กระทั่งองค์ความรู้หรือที่เราเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้าน
เออที่เขามีอยู่อะเราก็ไปศึกษาด้วย
แล้วอยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่
<chuckles> ครับ
เราเรียนอยู่ที่คณะวิศวะจุฬาใช่ไหมครับเรามีองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์
ครับ
แต่องค์ความรู้ตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ
กับชาวบ้านที่จังหวัดน่านเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ามันสามารถที่จะเกิดการแชร์ริ่งกันได้
อื
สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เราได้แนะนำความรู้ด้านวิชาการที่เรามีให้กับพี่ๆน้องๆทางนู้นพี่น้องๆทางนู้นก็ได้แลกเปลี่ยนว่าเรามีวิธีการที่เราทำ
ครับ ครับ
เสืบต่อกันมาลักษณะนี้นะเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ
วัฒนธรรมที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับได้เรียนรู้วัฒนธรรมด้วยที่นู่นว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง
ยังไง
ได้เข้าใจสังคมบริบททางวัฒนธรรม ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าดีใจมากที่ได้ตัดสินใจ ดำเนินโครงการแล้วก็ได้ อาสาในการที่เป็นประธานโครงการในครั้งนั้น
ครับเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าแม้ว่าเราจะไม่ได้รับสิ่งใดตอบแทนมาเป็นตัวเงินหรือตัวทองหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าเนี่ยแหละคือเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ตอบแทนมาที่มีความหมายมากมายเหลือเกินกับความรู้ที่ได้เข้าไปสัมผัสแล้วก็ทำให้น้องๆที่ขึ้นไปกับเราเนี่ยเขาได้เข้าใจ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นแสดงผมพูดแบบนี้ครับว่านั้นเราก็ใช้แนวทางของความเป็นจิตอาสาเนี่ยเพื่อที่จะทำการพัฒนาประเทศชาติเนี่ยไปได้ด้วยในแง่มุมที่ว่าเราได้เห็นว่าไม่ใช่แค่ความคิดของเราอะว่าเราอยากจะนำสังคมไปแบบไหนเราอยากจะให้ประเทศไปแบบไหนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องหันมามองดูว่าคนในประเทศเนี่ยหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยเขาต้องการแบบไหน
ใช่ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เกิดการพัฒนาร่วมกันนะครับคราวนี้เนี่ยมาโหมดขององค์ความรู้บ้างฮะในการถ่ายทอดวิชาความรู้เพราะว่าเราก็สร้างคนด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
อยากรู้เรื่องของงานของเราเนี่ยครับว่าอาจารย์ทำอะไรบ้างครับ
อ๋อหลังณปัจจุบันใช่ไหมครับก็หลังจากที่ได้จบการศึกษาที่นู่นที่วิศวจุฬานะครับก็ได้
ครับ ครับ
ดูแลโครงการต่อ ทางพี่ๆน้องๆที่จังหวัดน่านอย่างยั่งยืนใช่ไหมครับตัวเราก็ยั่งยืนด้วย
ครับ
ณตอนนี้ก็เลยมาปรับบทบาทมาเป็นที่ปรึกษาของโครงการแทนก็หลังจากจบการศึกษามาก็ยังคอยดูแล
อืมอ๋อครับ
ทางโครงการอยู่นะครับมีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ติดต่อกับอาจารย์แล้วก็น้องๆ
ครับ อืม
จากรุ่นสู่รุ่นนั่นหมายความว่าโครงการก็มีการพัฒนาต่อไปไม่ได้ทำ1 ปีแล้วจบ
ครับ อืมแล้วก็จบเลย
ณตอนนี้ก็มีการทำโครงการเรื่อยๆมาตลอดมีการเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ่อพลวงนะครับการสร้างระบบนะครับนำส่งน้ำขึ้นที่สูงการกระจายน้ำ
ครับ อืม อืม
และทำบ้านดินจนณปัจจุบันเนี่ยพื้นที่บริเวณดังกล่าวก็เกิดเราสามารถทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
ครับ
นะครับมีสามารถพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีกับพี่ๆชาวบ้าน
อื ม
บริเวณจังหวัดน่านได้นะครับแล้วก็
ครับ
มีบ้านดินดังกล่าวเนี่ยก็ได้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับในการพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืนนะครับของทางจุฬาลงกรณ์ด้วยนะครับ
ครับ
ตรงนี้แหละก็คือหลังจากนั้นมาเนี่ยณตอนที่ผมเรียนอยู่เนี่ยก็ได้ มีกิจกรรมต่างๆด้านจิตอาสาเยอะแยะมากมายเหมือนกันในด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่อันนี้เป็นโครงการที่ยกมาให้เห็นว่าเป็นรูปธรรมที่เป็นความทุ่มเทและตั้งใจมากๆแล้วก็ออกดอกออกผลอย่างที่เราไม่คาดคิดว่าจะมีเพราะว่ามันไม่ได้แปลว่า1ปีจะเห็นผลณปัจจุบันเนี่ย
ครับ ส่วนหนึ่งเห็นเลย ครับ
ผ่านมาแล้ว 7-8 ปี
ครับ
ถึงจะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นความสุขมากๆในจิตใจของเราว่าวันหนึ่งที่เราได้ตัดสินใจทำเนี่ยแม้เป็นการตัดสินใจเล็กๆที่เรา
อืม ครับ
เราอยากจะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันมีพลังที่มหาศาลมาก
ครับ
นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะครับก็ ความเป็นจิตอาสาเนี่ยก็ยังติดตัวเรามาแล้วก็โชคดีด้วยที่ได้มีโอกาสได้ทำงานที่นี่ซึ่งสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะครับก็เป็นสถานศึกษาจัดการเรียนการสอนตามแนวพระราชดำริเรียนคู่งานงานคู่เรียนนะครับผมแล้วก็หนึ่งในอัตลักษณ์ของสถาบันของเราเนี่ยก็คือมีความเป็นจิตอาสาและความเสียสละนะครับตรงนี้ก็
ครับ ครับ
ในทุกๆกิจกรรมนะครับก็คือที่สถาบันเนี่ยก็ได้มีในการที่จะ การทำจิตอาสา
ครับ
นะครับหลายๆโครงการอยู่ในหลายๆส่วนงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการจิตอาสาเนื่องใน โอกาสต่างๆนะครับไปทำจิตอาสาใน ไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนต่างๆเพื่อไปช่วยเหลือนะครับในระยะสั้นนะครับแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยก็คืออย่างเช่นโรงเรียนจิตรวิชาชีพนะครับก็มีค่ายจิตอาสาในทุกๆปี
ครับ ครับ
นะครับในคณะต่างๆก็มีการดำเนินการค่ายจิตอาสานะครับมีโครงการที่ไปช่วยเหลือนะครับหลายหน่วยงานที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือ
อืม
การที่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับนักเรียนในนักเรียนนักศึกษาในงานหลักเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือเราพยายามที่จะ แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราได้เล่าประสบการณ์ต่างๆแล้วก็อยากจะเชิญชวน นิสิตนักศึกษาของเราเนี่ยให้ เข้าใจโลกมากยิ่งขึ้น
อืม
ให้มีความเป็นจิตอาสานอกเหนือจากหน้าที่ที่เราต้องเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับก็จะมีหน้าที่ในการตั้งใจเรียนรู้นะครับแต่นอกเหนือจากสิ่งอื่นหน้าที่ตรงนี้เราก็มองว่าเรามีหน้าที่ต่อสังคมและประเทศชาติด้วยนะถ้าเราได้มีโอกาสในการที่จะทำในสิ่งดีๆนะครับมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นไหมนะครับผม
ครับ อืม ครับ ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าความรู้ต้องคู่กับคุณธรรมนะครับความรู้ทำให้ตัวเราเองนั้นเกิดการพัฒนาต่อยอดขึ้นมามากมายหลากหลายครับแล้วความรู้จะทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นคนเก่งแต่ว่าคุณธรรมครับจะช่วยทำให้เราในความเก่งของเรานั้นสามารถต่อยอดออกไปและความเก่งของเรานะครับจะสามารถช่วยทำให้สังคมรอบนอกสังคมรอบตัวเราเนี่ยแหละครับมีความยั่งยืนขึ้นมาได้แล้วก็ผู้คนที่เขาได้รับการช่วยเหลือจากเราในฐานะของคนที่เป็นจิตอาสาอย่างจิตอาสาที่มีความรู้มีความสามารถก็จะเกิดความคุ้มค่าในการเป็นจิตอาสาในตัวตนของเราครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อย่างสูงครับที่ได้มาพูดคุยกันครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
วิ่ง
คุณรอดพูดบอกว่าเจ้านี้เอาไว้จักจะไหลได้ซาเด็กตีจักจะไหล
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา 9:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภาแล้วเจอกันครับ
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับทุกคณะกรรมาธิการ ในรายการบทบาทกรรมาธิการออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 15 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร 02-206-6102 และ 02-206-6103 Line ID @10hotline สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
คุณผู้ชมครับหลักการทางศาสนานะครับเปรียบเทียบก็คือคู่มือชีวิตของตัวเราเองเนี่ยแหละครับไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาไหนก็ตามนะครับหลักการทางศาสนานั้นก็สอนให้เราเป็นคนดีสอนให้เราเรียนรู้ในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ทำให้ตัวเราเองนั้นมีคุณธรรมนะครับในการที่จะเผื่อแผ่เกื้อกูลซึ่งกันและกันครับแต่ว่าวันนี้เองนะครับพูดถึงหลักวิชาการทางด้านของการที่จะมาพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆกับตัวเราก็ทำให้ตัวเรานั้นเป็นคนเก่งขึ้นมาได้ครับทั้งสองศาสตร์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้กับเรื่องของหลักการทางศาสนาเมื่อมาอยู่คู่กันจะทำให้เด็กทำให้เรานั้นกลายเป็นคนเก่ง ควบคู่กับคุณธรรมครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามเรื่องราวดีๆเรื่องนี้กันครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ขอความสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแก่ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนของมูลนิธินะครับท่านศาสนทูตของอิสลามนะครับบอกว่าการแสวงหาความรู้นั้นเป็นหน้าที่จำเป็นของพี่น้องมุสลิมนะครับทั้งชายและหญิงนะครับอิสลามถือว่าเด็กเนี่ยมีความสำคัญนะครับเกิดมาเนี่ยต้องศึกษาเลยนะครับ เด็กที่มาเรียนที่นี่นะครับต้องปฏิบัติศาสนกิจนะครับวันละ2ครั้งนะครับเพราะมุสลิมนะครับศาสนากำหนดว่าต้องทำพิธีละหมาดนะครับคือการเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับวันหนึ่ง5ครั้งนะครับเด็กต้องฝึกเลยนะครับมาที่นี่ก็ได้2ครั้งนะครับคือช่วงกลางวันนะครับกับช่วงที่โรงเรียนเลิกนะครับเมื่อเลิกเรียนแล้วก็ทำการละหมาดฝึกให้เด็กได้ติดเป็นนิสัยเลยนะครับ คุณธรรมของอิสลามเนี่ยครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับก็คือว่าการที่เราจะทำอะไรกันแล้วแต่นะครับเราจะต้องนึกอยู่เสมอว่าพระผู้เป็นเจ้านะครับคือองค์อัลลอฮ์เนี่ยครับเห็นเราอยู่เสมอนะครับมองเราอยู่เสมอว่าเราทำอะไรทำดีก็จดบันทึกไว้นะครับถ้าทำดีนะครับแน่นอนครับแม้แต่เพียงนิดเดียวนะครับก็จะมีผลตอบแทนนะครับทำชั่วนิดเดียวครับก็มีผลตอบแทนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะฝึกให้เด็กเข้าใจเรื่องนี้นะครับเราต้องมีสำนึกว่าพระผู้เป็นเจ้าเห็นเราอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
สิ่งที่ถือว่าเป็นอัตลักษณ์หรือว่าความสำคัญของพวกเราก็คือการอยู่ร่วมกันการให้เกียรติกันแล้วก็การปฏิบัติศาสนกิจของแต่ละศาสนาด้วยหลักการที่ตนเองนับถือครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เป็นพุทธหรือเป็นคริสต์หรือเป็นมุสลิมเนี่ยเราก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยหลักการแล้วอิสลามนั้นสอนให้ทุกคนรักสันตินะรักการอยู่ร่วมกันมีความสามัคคีกันเพราะฉะนั้นโครงการคุณธรรมหรือโรงเรียนคุณธรรมเนี่ยเราสามารถจะเชื่อมโยงกับศาสนาของเราได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะอย่างเช่นการที่เราบอกว่าพอเพียงเนี่ยอิสลามสอนให้ทุกคนไม่ฟุ่มเฟือยนะฮะแล้วก็สอนให้ทุกคนประหยัดใช้อย่างพอมี นะพอเพียงนะครับส่วนที่2เนี่ยอย่างเช่นการสร้างวินัยเนี่ยอิสลามสอนไว้ชัดเจนครับอย่างเช่นการละหมาดนะฮะเวลาละหมาดเนี่ยเด็กทุกคนจะจัดซอฟหรือว่าจัดแถวในเวลาที่จำกัดแล้วก็อย่างเป็นระเบียบนะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างวินัยในส่วนของชุมชนเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าเรามีพี่น้องที่เป็นมุสลิมแล้วก็พี่น้องพุทธอาจจะประมาณ 10% นะพี่น้องพุทธส่วนใหญ่ก็เป็นมุสลิมเนี่ยอยู่ร่วมกันหล่อหลอมเป็นเนื้อเดียวกันนะชุมชนเหล่านี้เนี่ยเราก็มีเรื่องการค้าขายเรื่องการทำเศรษฐกิจเนี่ยร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายสินค้าทั่วไปอย่างเช่นอาหารในชุมชนก็จะเป็นอาหารฮาลาลหมายถึงว่ามุสลิมก็ซื้อหาได้เลยส่วนพี่น้องพุทธนี่จะอยู่ที่ไหน <laughs> จะเป็นอาหารแบบมุสลิมก็ทานได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการ ตอนนี้ศิษย์เก่านับหมื่นคนนะแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันเนี่ย 2,000 กว่าคนเนี่ยเราสามารถจะสร้างเสริมให้เด็กเหล่านี้เป็นคนมีคุณธรรมเมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาก็กลับไปในชุมชนเขาแล้วก็นำความดีนะหลักปฏิบัติหลักศาสนกิจเนี่ยไปปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการขยายผลสู่ชุมชนเนี่ยเราทำอย่างหลากหลายวิธีแล้วตอนนี้เรามีโรงเรียนเครือข่ายที่เป็นโรงเรียนลักษณะอย่างนี้ก็คือสอนทั้งสามัญแล้วก็ศาสนาเนี่ยควบคู่กันไปเรียกว่าบูรณาการเนี่ยจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นการขยายผลสู่สังคมอย่างชัดเจนครับการที่ทุกคนมาร่วมกันสร้างความดีนั้นจะเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบให้สังคมนั้นไปสู่สังคมที่มีคุณภาพการสร้างคนดีก็คือการสร้างสังคมดีสังคมดีก็ทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่อย่างสันติหลักปรัชญาของโรงเรียนก็คือเมื่อมีความรู้ดีคือการศึกษาดีนะครับทุกคนต้องมีคุณธรรมแล้วก็ไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ดีต่อไปครับเพื่อให้สังคมประเทศชาติสังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่สันติสุขครับ
ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างของการมีความรู้คู่กับคุณธรรมครับความรู้ช่วยพัฒนาศักยภาพในตัวของเราเองให้เรานั้นเป็นคนเก่งขึ้นมาได้ครับแต่ว่าคุณธรรมนั้นจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความดีให้เราเป็นคนเก่งและเป็นคนดีด้วยนะครับถือได้ว่าสังคมไทยมีความต้องการเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับความดีและความเก่งก็จะช่วยพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้อย่างมากมายครับลองเข้าไปสัมผัสกันดูนะครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับที่เป็นแอปพลิเคชันครับในการบรรจุนะครับการถอดรหัสคุณธรรมในพื้นที่ต่างๆชุมชนต่างๆครับเคยมีปัญหาอะไรยังไงกันบ้างนะครับชุมชนเขาร่วมไม้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหา แล้วก็รวมไปถึงการคิดหาแนวทางในการพัฒนาต่อยอดกันไปบนพื้นฐานของคำว่าคุณธรรมเนี่ยได้อย่างไร ลองเข้าไปดูกันครับในแอปพลิเคชันมรทัศน์นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณธรรมอีกมากมายครับลองไปสัมผัสกันดูนะครับคุณธรรมทำได้ทุกคนครับวันนี้ช่วยสร้างจิตสำนึกที่ดีภายในจิตใจออกมาเป็นพฤติกรรมที่ดีต่อตัวเราเองแล้วก็ต่อสังคมด้วยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและทางทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ